สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่ ที่สิบหกมีนาหกสามค่ะ วันนี้เห็น มัน มันเป็นบรรยากาศที่ร้อนๆนะคะ อบเอาจังหน่อย สิเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ว่าครึ้มฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนว่าสิตกกับบ่ตก เป็นครึ้มครึ้ม ฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก มันจะอบเอา อบอ้าวเล็กน้อย เริ่มทยอยออกละเบาบางละ คนขึ้นรถบนละงัวกัน บ่ได้โอ้ ซื้อไปเลี้ยง แม่แม่แม่มาแน่นอนซื้อไปเลี้ยงเอาซื้อแม่มา รอบใหม่ดิรอบใหม่ มาบ่ทันค่ะเจ้าโอ้ซื้องัวไปเลี้ยงค่ะบ่ทันว่าซั่น รอบใหม่อ่ะซั่น ต้องเอารอบใหม่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไกลนะคะอยู่แถวดอนทอยนะคะเพราะว่าเพราะว่าอย่าไปรวมชุมนุมกันในสถานที่มีคนเยอะๆเพราะนะ อยู่บ้านใครบ้านมันเพราะนะ ไม่ต้องไป ไปรวมกับ กลุ่ม กลุ่มหมู่คนมากๆเพราะนะ เพราะว่าโรคนี้มันจะมากับอากาศ เวลาไฟไอไฟจามแล้วมันจะปลิวไปตามลมตามอากาศ ถ้าผู้ใดมีเชื้อก็คือจะติดแพร่กระจายไป มันจะมันจะคืออัน คือปวกนี่เหรอ มันจะกินลามไปคือปวก โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่เขาเลยมาถ่ายแต่ดอนทอยค่ะไกลๆก็ไม่ได้ไป มันเป็นอันช่วงที่แบบ ให้ประชาชนอย่า อย่าชุมนุมกันเนาะ แยกสถานที่อยู่อยู่ไผอยู่มันพอนะ โอ้ไปละเอาหมอเอาหมอไปละ เอาหมอเอาหมอไปแล้ว โอ้ใส่แมวกระโหลงดังโป้งโป้งโป้งเลยเนาะแต่ละคัน ใส่แมวกระโหลงแมวกระโหลงดัง เอาไปแล้วบอกว่าดำ หัวดำดำ สีดำดำ ไปเตางอยแล้วหัวนี่ เตางอย เตางอย ไปแล้วกลับแล้ว นั่นเสลียนี่มันคือบ่อนะ เสลียออกมันบ่สุก ต้นอย่างวะ ไปแล้ว นะ มันจะขั้นหลายๆเต็มรถขั้นนี้ก็เต็มรถ แต่ลุ้นๆเลย แต่งัวลุ้นๆ นะ แต่งัวลุ้นๆเลยค่ะ อันนี้ก็เต็มรถเหมือนกัน รถคันนี้เต็มแล้วรถคันนี้ งัวเต็มแล้วรถคันนี้เห็นไหม เห็นไหม งัวเห็นไหม โอ้ หลายขนาด อย่างปางแล้วมาเราเป็นละ ผู้ออกผู้เขาผู้ไปละ โอ้จะเอางัวขึ้นปะ โอ้ย่างขึ้นง่ายแท้โอ้ยคนขึ้นคนย่างขึ้นมันก็ย่างน้ำตาน้ำก้นเนาะย่างต่าง ย่างตามเลย ขึ้นรถหมดแล้ว โอ้ขึ้นง่ายขนาดนั้น มันเคยขึ้นเคยลงเนาะ ค่อยขึ้นค่อยลงเลย เดี๋ยวเริ่มทยอยทยอยออกไปแล้ว เบาบางละเดี๋ยวเบาบางเบาบางเป็นเปลี่ยน โอ้เอาควายไปละควายไปแล้ว โอ้ควายเขาอะนะ ควายเขายาวๆนะ ไปละ เขายาวๆโอ้ เขายาวๆใหญ่ๆนะไปแล้ว ควายน้อยมาละ โอ้ มาแล้ววัว วัวใหญ่ โอ้วัวเขาวงไปแล้ว อันนี้ก็ไปแล้วไปแล้ว วัวขึ้นรถ โอ้มันท่อกันเนาะพื้นรถกับพื้นอัน พื้นโคนะมันท่อกันมันก็ขึ้นง่ายนะ ขึ้นง่ายขนาดเลยขึ้นง่ายขนาด โอ้เอาเอาหญ้าเมื่อหลายขนาด โอ้ อีตาซื้อหญ้านี่คือลายท่าหญ้า หญ้านะ ลายขนาดเนาะหญ้า <laughs> ซื้อซื้อไปขุน ขุนงัววัวจะมาขายเราอะหญ้าเราหลายขนาดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ค่ะ เรากลับบ้านแล้ว มันเต็มบ่ มันเต็มบ่ งัวเต็มเลยบ่ งัวเต็มเลยผล เอาไปใส่ไปนี่ มานี้ได้ป่ะนี่ ผู้ออกผู้เข่าอยู่ <laughs> ค่ะ ค่ะ โชคดีค่ะ เอาไปใส่เนาะในห้อยแนมหน่อย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว กลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว ทีนี้กันคลิปนี้กัน พอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า เดี๋ยวมื้อนี้จะเบิ่งตลาดวายตอนมันเบิดนะเหลือแต่
ได้รางวัลแล้วเหรอคะ
พื้นจงโป่ง ยังค่ะ เหลือแต่พื้นดินโป่งๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า